มาดูใบงานในหน่วยสัตว์โลกผู้น่ารักกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ใบงานของพี่ๆที่มีอายุสามปีค่ะในวันที่แปดถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ มาดูใบงานแรกของวันที่แปดพฤศจิกายนกันค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพสัตว์ต่างๆให้สวยงามค่ะ ระบายให้สวยๆนะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองดูแลอยู่ใกล้ๆค่ะ ต่อไปใบงานวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะให้นักเรียนกากบาททับภาพสัตว์น้ำและระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆดูภาพเลยนะคะภาพแรกมีปลา กุ้ง ไก่ ปู ปลาหอยปลาหมึกค่ะภาพไหนที่เป็นสัตว์น้ำเด็กๆก็กากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปใบงานของวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะให้นักเรียนกากบาททับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานพร้อมระบายสีภาพด้วยค่ะดูนะคะภาพไหนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานให้กากบาทค่ะมีจระเข้เต่ากุ้งกบและปลาหมึกนะคะสังเกตดีๆนะคะเด็กๆ ต่อไปใบงานวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ให้นักเรียนกากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวกนะคะมาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ มีแมวจระเข้ไก่และสุนัขค่ะ ข้อสอง ช้างเสือสิงโต แมว ข้อสามเต่าปลาหมึกหอยปูค่ะ สัตว์ ตัวไหนที่ต่างจากพวกก็ให้กากบาทเลยนะคะเด็กๆมาดูใบงานสุดท้ายแล้วนะคะวันที่สิบสองพฤศจิกายนค่ะให้นักเรียนจับคู่ภาพและพยัญชนะให้ถูกต้องค่ะ ภาพแรกเสือก็ลากไปหาสอเสือนะคะ เต่าก็ลากไปหาพยัญชนะตอเต่าปลาก็ลากไปหาปอปลาช้างก็ลากไปหาชอช้างไก่ลากไปหากอไก่ภาพสุดท้ายภาพลิงค่ะก็ลากไปหาลอลิงเลยนะคะเด็กๆเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะ
เด็กๆ มาดูใบงานของห้องน้องกันนะคะ อายุต่ำกว่า สาม ปี ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ มาดูใบงานแรกกันเลยค่ะ วันที่ แปด พฤศจิกายน ให้นักเรียนระบายสีภาพสัตว์ต่างๆ ให้สวยงาม ค่อยๆระบายนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของวันที่ เก้า พฤศจิกายน ให้นักเรียนลากเส้นประและระบายสีสัตว์น้ำให้สวยงามค่ะ เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ แล้วก็ลากเส้นประด้วยนะคะ มาดูใบงานของวันที่สิบพฤศจิกายน ให้นักเรียนกากบาททับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานพร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆ ภาพแรก จระเข้ เต่า กบ ปลา ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็กากบาททับเลยค่ะ มาดูใบงานของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ให้นักเรียนกากบาททับภาพสัตว์ที่ต่างจากพวกค่ะ ข้อหนึ่ง ช้าง สิงโต ปลา ข้อสอง สุนัข กบ แมว ไก่ ภาพไหนที่ต่างจากพวกก็กากบาทเลยนะคะเด็กๆ มาดูใบงานสุดท้ายกันนะคะ วันที่สิบสองพฤศจิกายน ให้นักเรียนจับคู่ภาพและเงาให้ถูกต้องค่ะ ภาพแรกอะไรคะ ช้าง ภาพที่สอง หมู ภาพที่สาม แกะ ภาพที่สี่ กระต่ายค่ะ จับคู่ภาพและเงาให้ถูกต้องกันนะคะเด็กๆ ค่อยๆทำนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ